สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตนะคะ วิธีการ เปลี่ยนกระถางนะคะ upsize นะคะ upsize เนาะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะสำหรับลูกค้าอันนี้เป็นลูกค้าที่ฝากเราเลี้ยงนะคะ ฝากทางแลบเลี้ยงเนาะนะคะ ของคุณมนชัยแล้วก็คุณเจเจนะคะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้ลูกค้า อันนี้ลูกค้าฝากเลี้ยงมาก็มีการอบอนุบาลมาแล้วนะคะ 15 วันเนาะ แล้วก็มีการปรับสภาพอากาศแล้ว แล้วก็ ไล่แดดแล้วนะคะ อันนี้ไล่แดดมาประมาณ 5-7 วันเนาะนะคะ ไล่แดดตอนเช้า อันนี้ส่วนของคุณมนชัยนะคะ อันนี้ก็ โชคดีหน่อย อันนี้แบบว่าจองแบบ ต้นแฝดนะคะ เป็นต้นแฝดเลยนะคะ ได้แบบว่าเป็น2กอแบบนี้เลยนะคะ เนาะ แล้วก็อันนี้ของคุณเจเจนะคะ อันนี้จองเข้ามาแบบ กอเดียวนะคะ อันนี้ลูกค้าเป็นแบบว่า เป็นต้นฝากอนุบาลนะคะ อันนี้เรากบอนุบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แบบว่าถึงเวลานะคะครบกำหนดที่เราจะมาเปลี่ยนกระถาง upsize กันนะคะ เดิมนะคะในกระถางนี้จะใส่อยู่ที่ ไซส์2นิ้วครึ่งนะคะ กระถางไซส์นี้ แล้วเราจะมา up size นะคะ อันนี้จะเปลี่ยนเป็นไซส์6นิ้วเลย นะคะ อันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางให้ลูกค้านะ อันนี้มันอยู่ในขั้นตอนช่วงที่ลูกค้าฝากเลี้ยงเนาะ อันนี้รวมๆแล้วนะคะ ที่อบอนุบาลมา แล้วก็ ไล่แดดมานะคะ อบอนุบาลมารวมๆแล้วน่าจะประมาณ อันนี้ประมาณ 25 วันนะคะ ประมาณ 25 วันเนาะ เราถึงมาเปลี่ยนกระถางนะคะ หรือว่าใครจะไล่แดดอะไรเงี้ยให้นานกว่านั้นก็ได้นะ แต่อันนี้ของเราก็อุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ ในการเปลี่ยนกระถางเนาะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็จะมีนะคะกระถาง ไซส์6นิ้วนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้เราเลือกใช้เป็นสีใสนะคะ จะได้ดูรากน้องด้วยเนาะ นะคะ แล้วก็จะมี กากมะพร้าวนะคะ อันนี้สับหยาบนะคะ สับหยาบแบบนี้นะคะ กากมะพร้าวสับหยาบเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กากมะพร้าวสับหยาบ นะคะ อันนี้แช่น้ำไว้แล้วนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณ1คืนนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีดินนะคะ ดินอันนี้นะคะ ก็จะเป็นดิน สูตรผสมของทางร้านเองนะคะ อันนี้ เป็นดินปลูกนะคะ ดินปลูกสูตรผสมของทางร้านเองนะคะ ส่วนผสมก็มีขุยมะพร้าวเพอร์ไลท์ มีกากกาแฟ มีเปลือกไข่นะคะ มีฮิวมัสนะคะ แล้วก็มี popper ดินเผานะคะ ผสมรวมใส่อยู่ในนี้เลย อันนี้เป็นสูตร ของทางร้านเองนะคะ อันนี้คือทำให้แบบว่า รากเดินดีนะคะ แล้วก็พืชเจริญเติบโตดีนะคะ สูตรดินอันนี้ก็สามารถใช้กับพืชได้กับหลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราคิดมาโดยเฉพาะคือ ไปปลูกกล้วยแดงของเราเลยเนาะให้น้องเจริญเติบโตดีนะคะอ่ะนะแล้วก็มีน้ำนะคะ เตรียมน้ำเล็กน้อยนะคะ ที่สำหรับไว้รดเนาะนะคะ อันนี้ก็เตรียม แก้วเล็กๆตะมุตะมิน่ารักน่ารักนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน การทำกันเลยเนาะนะคะว่า ใช้ส่วนผสมอันนี้อ่ะนะคะ แล้วก็เตรียมกระถางนะคะมาเนาะนะคะ ใส่ นี่นะคะ ใส่กากมะพร้าวใส่ขุยมะพร้าวไปเลย ขุยมะพร้าวสับนะคะ แบบนี้ สับหยาบนะคะ เป็นขุยมะพร้าวสับหยาบเนาะนะคะ ก็ใส่ในระดับหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือแช่น้ำไว้แล้วเรียบร้อย นะคะ แช่น้ำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ1คืนนะคะ วันนี้เราจะมาทำทั้งหมด2กระถางเนาะนะคะ ก็ใส่ไปเลย ใส่ไว้เลย2กระถางแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นของลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าฝากเลี้ยงอนุบาลเนาะ นะคะ ราคาที่ลูกค้า ซื้อก็แต่ละคนก็ แตกต่างกันไปนะคะ ก็จะมีค่าฝากเลี้ยงด้วย นะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ การดูแลไปเนาะนะคะ เพราะลูกค้าบางคนแบบว่ากลัวไปเลี้ยงเองแล้ว ไม่รอดอะไรอย่างนี้นะคะ ทางร้านก็มีการดูให้ดูแลให้นะคะอ่ะใส่ประมาณนี้นะคะ กากมะพร้าวเนาะใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่ในระดับหนึ่ง เราใส่ไว้ในนี้ นะคะอ่ะโอเคนะคะ หลังจากนั้นเราก็ จะเอาดินนะคะใส่เข้าไป นี่ดินเราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่ดินเข้าไปแล้วเราก็ ทำร่องให้นิดนึงนะคะ ทำร่องเพื่อเราจะเอาต้น ใส่เข้าไปนะคะ พร้อมกับดินเดิมเนาะ พร้อมกับดินเดิมนะคะที่มีอยู่นะคะ ใส่ดินเข้าไปเลย นี่นะคะเราก็ทำเป็นร่องๆไว้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ อันนี้อยู่ขั้นตอนการเปลี่ยนกระถางเนาะ นะคะอ่ะนะเดี๋ยวเราจะมาทำของคุณ มนชัยก่อนนะคะ เอาป้ายออกก่อน อันนี้ก็คือเราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มจิ้ม ตรงรูก้นกระถางหน่อยนะคะ เพื่อ แบบว่ารากที่เดินนะคะ แบบว่าบางทีแบบดินมันแน่นๆอย่างเงี้ย นะคะ เราก็เอาออกนะคะ ดันๆนิดนึงนะคะ เพื่อแบบเวลาเรา ยกต้นขึ้นมาแล้วเอาไปใส่ กระถางใหม่เนี่ยจะได้ยกง่ายๆนะคะ เอาไปพร้อมดินเก่าเลยนะคะ อันนี้แบบเราจิ้มๆแบบว่าดันต้นขึ้นแบบเผื่อแบบว่ารากมัน เดินดีๆแบบนี้นะคะ เราจะได้แบบยกง่ายขึ้นนะคะ โอเค นี่นะคะ เรียบร้อย เราก็จะค่อยๆทนุถนอมน้องนะคะ คว่ำลงแบบนี้ ให้น้องออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ ออกมาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ไปทั้งพร้อมดินเดิมเลยนะคะ นี่ก็จะมีรากเดินแล้วนะคะ อันนี้ เราก็จะใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็ ที่เราทำนี้หลุมๆไว้ก็นี่นะคะ ประมาณนี้ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เอาดินใหม่นะคะ กลบได้เลย ดินใหม่กลบไปได้เลยนะคะ ประมาณนี้ เติมสักเล็กน้อยนะคะ เติมดินใส่เพิ่มสักนิดนึง นะคะ แล้วก็กลบแตะๆเข้าไปนะคะ อันนี้ จะได้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ อันนี้เราก็อัพไซส์กระถางนะคะ น้องจะได้แบบว่า เติบโตไปอีกขั้นนะคะ จะได้ชอนชัย รากไปได้ นะคะ แบบนี้ อันนี้แบบ ต้นลูกค้าแบบสวยมากนะคะ อันนี้ขอบเริ่มแดงแล้วด้วยนะคะ กำลังสวยเลยนะคะ นี่ลูกค้าท่านนี้ก็รวมอบอนุบาลไล่แดดอะไรก็ประมาณ 25 วัน 25-30 วันประมาณนี้นะคะ ดินแล้วก็กดๆลงหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้เนาะนะคะ ไม่ต้องใส่แบบให้มันล้นกระถางนะคะ ดินเนาะ ใส่ประมาณนี้ก็พอนะคะ นี่นะคะ ได้แล้ว1ต้นง่ายมากๆเลย อันนี้ก็เดี๋ยวปักชื่อไว้เลยนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยสำหรับต้นนี้ คุณมนชัยนะคะ ต่อไปค่ะ ต้นต่อไปมาดูของคุณเจเจกันบ้างนะคะ ของคุณเจเจก็เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ จิ้ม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 หน่อย แบบว่าที่ดินมันแน่นๆอยู่นะคะ มันก็จะได้คลายตัวสักหน่อยเวลาเรายกดันคว่ำกระถาง นะคะ เอาน้องจากกระถางก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ จิ้มจิ้มนะคะแบบ ไม่ต้องจิ้มแรงนะคะ จิ้มแบบว่าให้เริ่มแบบว่ารู้สึกหลวมๆนะคะ เนี่ยให้ต้นดินให้หน้าดินด้านบนเริ่มขยับ นะคะ เราก็จะได้เอาออกได้ง่ายๆเนาะ เพราะถ้าเราแบบว่า ไม่ดันตรงเนี้ยบางทีแบบว่า เดี๋ยวมันจะทำให้ ดึงออกมาแล้วมันอาจจะทำให้รากที่เดินอยู่ขาดได้นะคะอ่ะนี่นะคะ ประมาณนี้ ก็จะเปียก ออกไหมเนี่ย ไม่ออกนะคะไม่ออกก็ดันสักหน่อย ดันช่วยดันช่วยดันนะคะดันมานิดหนึ่งอ่ะโอเค โอเคออกไหม โอเคออกแล้ว โอ้อันนี้ก็รากเดินดีเลยนะคะ ก็เริ่มมีรากแล้วนี่ รากซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะคะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะ นี่นะคะ ใส่ไปพร้อมกับดินเดิมเลยดินเดิมที่เราใช้ก็จะเป็น พีชมอสกับเพอร์ไลท์นะคะเป็นสูตรที่เราทำอนุบาลก่อนหน้านี้นะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปอนุบาล วิธีการอนุบาลก็สามารถ ไปดูได้นะคะ นี่นะคะใส่ไปอย่างนี้เนาะแล้วก็เพิ่มหน้าดินสัก เล็กน้อยนะคะ เพิ่มสักเล็กน้อยแบบนี้ ประมาณนี้นะคะก็กดสักหน่อยนะคะไม่เยอะมาก อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้นที่2อันนี้ของคุณเจเจนะคะนี่ถึงรอบที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้าย รดน้ำค่ะรดน้ำนะคะ อันนี้เราจะใช้แก้วประมาณ3ออนนะคะนี้แก้วไซส์3ออนเนาะ ตักน้ำมา1จอกค่ะแบบนี้เลย ค่อยๆลดลงไปนะคะ อันนี้เราของคุณเจเจก่อนเลย ลดตรงช่วงโคนต้นเลยนะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะ ใส่น้ำ ลดน้ำลงไปประมาณ2แก้ว เป็นแก้ว3ออนแบบนี้นะคะ เราก็จะแบบ ไม่ชุ่มไม่แฉะจนเกินไปนะคะ นี่เราใช้ แก้ว3ออนนะคะ ในการรดน้ำ แก้ว3ออน2แก้วเนาะแค่นี้พอ ไม่ลดเยอะนะคะ เพราะบางทีใส่น้ำเยอะเกินไป ต้นเขาก็ไม่กล้วยเขาไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบความชุ่มหรือความแฉะจนเกินไปนะคะ ต้นละ2แก้วพอแล้วนะคะ ขนาดนี้กำลังดี เรียบร้อยค่ะ คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แบบนี้เลย น้ำเราไม่ต้องลดให้ชุ่มให้แฉะจนเกินไปค่ะ หลังจากนี้เราก็เลี้ยงแดดนะคะ ปกติเลยนะคะ ใครมีสแลมหรือว่า หาพื้นที่นะคะ ไว้น้องตั้งน้องภาพอากาศภายนอกได้เลยนะคะ ก็ ให้แดดผ่านสัก 50% ก็พอนะคะ ลูกค้านะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่ ก็ยังให้ไล่แดดอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ให้แดดผ่านประมาณ 50% ก็พอเนาะนะคะ ไม่ให้โดนแดดร้อยนะคะ ยังไม่ให้โดนแดดร้อยเนาะ นะคะ ช่วงเช้าก็ไว้แดดสัก 3-4 ชั่วโมงค่ะ อย่างช่วงเย็นถ้าพอมีเวลาก็ไล่แดดเย็นอีกรอบนึงนะคะ สัก 1-2 ชั่วโมงนะคะ เนาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ อันนี้ก็มาสาธิต เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการทำเนาะ นะคะ แล้วก็ ส่วนดินนะคะ ดินที่ไว้สำหรับปลูกกล้วยนะคะ ก็ทางร้านมีจำหน่ายนะคะ อันนี้แต่ว่ายังไม่ได้ลงขายใน Shopee หรือ Lazada นะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ลูกค้าจ๋า มันจะเป็นถุง 500 กรัมนะคะ ถุง 500 กรัมเนาะนะคะ ถุง 500 กรัม หรือประมาณครึ่งกิโลนะคะ ถุงละ 80 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักสั่งซื้อในเพจหรือช่องทางไลน์ก็ได้นะคะเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นID Line นะคะ แล้วก็ชื่อเพจไว้ให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเนาะ แต่สำหรับ ลูกค้าที่สั่งจองอะไรอยู่แล้วนะคะ ก็ทักมาคุยในช่องทางนั้นๆได้นะคะ แล้วก็สั่งจองกันได้เนาะสำหรับดินนะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมา ไลฟ์เปลี่ยนกระถางหรือว่า วิธีการอะไรอีกนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะต้นที่ลูกค้าฝากเลี้ยงก็มีอีกหลากหลายต้นนะคะ แต่ว่าเรา ต้นสองท่านนี้นะคะ คุณมนชัยกับคุณเจเจนะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนก็เลยมาอัดคลิปเล็ก ๆนะคะ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ สวยงามค่ะ นะสวยงามตามท้องเรื่องนะใครที่รองานจองรอบไหน ใครจองทันรอบไหนนะคะ ก็ ติดตามกันนะคะ ว่าจะได้ช่วงไหนนะคะ ก็อยากจะจัดส่งทุกรอบนะคะ ให้ก่อนกำหนดทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ารู้ว่าลูกค้าทุกคนเนี่ย ใจร้อนนะคะงั้นวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝาก Mira LAB นะคะ หรือเพจ JN Brand Name มือ2ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ